สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ จ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ เอาปลาหมึกกล้วยนะครับ รอบนี้เป็นตัวขาวๆเนี่ยนะครับ เอาน้ำตำบักหุ่งราดคือเก่า เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งแน่นอนพี่น้อง ปลาหมึกกล้วยนะครับ นี่ตัวนี้มีไข่นะครับหกตัวพี่น้อง น้ำตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดเนาะเอามะระใส่น้ำเนี่ยนะครับเรามีผักขาแล้วก็สมผักแล้วก็นี่อย่างสายบัวแดงนะครับนอกนั้นก็เป็นผักกาดแก้มกันเนาะพี่น้องเนาะพอๆกับจ่ากวางคือเก่าครับพี่น้องครับ มาแซ่บนำกันคือเก่า <laughs> ลุยเลยครับ มามาพี่น้องมาอุ้ยอันนี้ไข่บ่อุ้ยไข่ไข่ไว้ทีหลัง <laughs> อืมหืมสายบัวแดงย้ายหน้าตลาดกรอบดีครับ เดี๋ยวไข่ไว้สุดท้ายพี่น้อง กอกเนี่ยเนาะ อืม ไม่ไข่พี่น้องตัวนี้ อืม เอาพี่น้องครับ แซ่บคือเก่านะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมคลิปของจากวงนะครับทุกๆมื้อนะครับแล้วก็ผู้ที่ตอบมาหลังบ้านเนาะผู้ที่ อ่าส่งมาหลังบ้านนะครับในการโพสต์สตอรี่โพสต์หยังก็ตามแต่นะครับพี่น้องครับส่งมาหาจากวง จากวงบ่รับทุกกรณีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นเว็บเป็นหยังก็ตามแต่นะครับจากวงเฮ็ดช่องมาสามปีกว่านะครับบ่เคยมีแนวคิดนะครับสิรับ แบบนั้นนะครับพี่น้องครับก็บ่ต้องทักมาหาจากวงนะครับหลายคักแห้งขนาดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของ ผู้ที่เอาคลิปของจากวงไปพี่น้องครับ มีช่องเดียวช่องนี้แหละครับคือช่องของจากวงนี่แหละที่ตอบคอมเมนต์หลายที่สุดนะครับ ช่องเดียวนะครับนอกจากกวงกับพยายามที่แก้ไขอยู่นะครับผู้ที่ ส่งมาหลังบ้านจากกวงคือกันนะครับขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องครับที่เป็นห่วงนะครับในการเฮ็ดคลิปของจากวงมีผู้ดูดคลิปไปนะครับเนาะจากกวงก็พยายามแก้ไขอยู่นะครับโดย นะโดยความรู้ที่มีบ่หลายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่สอบถามเข้ามาว่า เฮ็ดช่องจังใดนะครับเป็นจังใดเริ่มต้นจังใดนะพี่น้องครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ให้เฮ็ดให้ทุกมื้อนะครับบ่ซั่นก็สองมื้อสามมื้อนะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิมาเบิ่งเฮาเอง จากวงเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ผู้เบิ่งห้าคนสองคนสิบคนนะครับ ตั้งแต่บ่มีผู้เบิ่งล่ะพี่น้องครับแต่ว่าก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมคลิปของจากกวงทุกๆมื้อ นะครับเดี๋ยวก็มีผู้ติดตามเดี๋ยวก็มีผู้เบิ่งเฮาเองครับพี่น้อง บ่ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับว่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งเข้ามาหลังบ้านและก็ผู้ที่เป็น เอฟ ซี จากกวงนะครับทุกๆท่านติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รับชมเมนู ทุกๆเมนูที่จากกวงนำเสนอให้กับพี่น้องและก็พี่น้องที่นำเสนอเมนูต่างๆ ให้จากกวงได้นำเสนอให้พี่น้องหลายๆท่านได้รับชมเนาะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ